ครับสวัสดีครับเพื่อนๆในคลิปนี้ผมก็จะมาสอนวิธีการทำคลิปวิดีโอจากรูปภาพนะครับซึ่งในแอป TikTok นะครับที่เราเล่นนะครับก็สามารถที่จะเอารูปภาพเพียงรูปเดียวนะครับมาทำเป็นคลิปวิดีโอนะครับแล้วก็เพิ่มเสียงเพลงแล้วก็จะมีเอฟเฟกต์นะครับซึ่งขั้นตอนการทำเป็นยังไงนั้นเราไปทำกันเลยครับนะครับตอนนี้เราก็มาอยู่ในแอป TikTok เลยนะครับก็ให้เรานั้นไปเลือกรูปภาพที่เราจะทำวิดีโอนะครับหรือว่ารูปภาพที่เราจะโพสต์ลงในคลิปนะครับในแอป TikTok นะครับก็ให้เราไปเลือกรูปภาพได้เลยนะครับก็ไปกดที่เครื่องหมายบวกนะครับ ก็อัปโหลดครับ ก็เลือกรูปภาพนะครับ คลิปนี้นะครับผมขอใช้รูปภาพนี้นะครับแล้วก็ กดถัดไปนะครับ
และที่ฉันอ้วนอะไรที่ดี
แล้วเราสามารถที่จะเลือกเพลงเองได้ด้วยนะครับ
ต่อใจ อยากจะกินให้หมด และที่ฉันอ้วนเพราะฉันหยุดกิน
อยากจีบหญิงว่ะ
อยากจีบหญิงจะไปยากอะไรให้มึงพูดตาม
พูดคำว่า
พี่ก็
บ้านเรามีแมวนะ เธอชอบแมวไหม บ้านอยู่ไม่ไกลเธอบ้านเรามีแมวนะ
นะครับที่ เป็นคล้ายๆนาฬิกาตรงนี้นะครับ
เธอ
ผมจะเอาแบบ transition การเข้ามาของรูปนะครับ อ่าตัวที่สองตัวนี้นะครับก็กดที่ Effect นะครับแล้วก็แช่ไว้นะ
บ้านเรามีแมวนะ
อ่าพอได้ Effect ที่หนึ่งไปแล้วผมก็จะใช้ Effect ที่สองมาต่อนะครับก็กดแช่นะครับที่ Shooting ตัวนี้นะครับ
เธอชอบแมวไหม
เราสามารถที่จะใส่เอฟเฟกต์ได้หลากหลายนะครับ แล้วก็สามารถที่จะเอาแบบ
ก็ไป
เพลงได้นะครับ
ได้
เพียงเท่านี้เราก็กดบันทึกนะครับ
บ้านเรามีแมวนะ เธอชอบแมวไหม บ้าน
นะครับ เราก็จะได้คลิปวิดีโอจากรูปภาพนะครับที่เราได้ ทำด้วยแอป TikTok ครับได้คลิปแล้วเราก็สามารถที่จะอัปโหลดแล้วก็กดโพสต์ได้เลยนะครับแล้วก็อย่าลืมกด คำอธิบายวิดีโอแล้วก็เป็นแฮชแท็กด้วยนะครับ แล้วคลิปหน้ามีอะไรนั้นเดี๋ยวผมค่อยมาแบ่งปันอีกทีนะครับแล้วก็คลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดหัวใจให้ช่อง Yasee TV ด้วยนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
และที่ฉันอ้วนเพราะฉันหยุดกินไม่ได้ ตามันเหลือบไปเห็นอะไร